สวัสดีครับผมบ่าวไก่โคนบกพาเราพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ มาลงเบ็ดโฟมเหมือนเดิมครับผม มาลงเบ็ดโฟม ล่อปลาโดคือเก่าแล้วครับพี่น้องผมหาเหยื่อให้ปลาโดกินครับ ก็ได้อยู่ครับเพราะได้อยากได้กินอยู่ใส่เบ็ดโฟมเหยื่อสี่เดือนครับผมบ่าวไก่กลับมาสวัสดีพี่น้องท่ามกลางป่าบัวครับ คำครับครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่ก็สิหาเก็บบัวซะก่อน ถ้าเวลาครับคำจังน้อยบ่าวไก่ก็จังสิ เอาเบ็ดลงครับนี่ครับเก็บมาเนี่ยแหละพี่น้องผม อืมฝักบัว <laughs> ได้หลาย บูเขายากครับ <laughs> บูไปยากพี่น้องผมว่าไกลกับสิเลาะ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 ไปนี่แหละสักก่อนพี่น้องผม ครับผมจังไดก็จังถ่าติดตามรับชมมื้ออื่นครับบ่าวไก่สิพาพี่น้องมายามมาลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาอีกบ่จะมีปลาชะโด กัด ปลาเฮาอีกบ่จังไดมื้ออื่นก็จังถ่าลุ้นถ่าติดตามไปนำบ่าวไก่ครับผมเดี๋ยวบ่าวไก่เก็บบัวซะก่อนครับพี่น้องบ่าวไก่ก็จังสิ เอาเบ็ดย่อนย่อนย่อนออกเมื่อทางคุณครับพี่น้องอ่ะจังไดยังถ่าติดตามรับชมไปแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม ไปครับหาเก็บบัวอีกก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าอีกแล้วครับมื้อนี้ บ่าวไก่กับพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับมายามเบ็ดโฟมบาดนี่มื้อนี้มายามครับ มาเก็บกู้กันเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีปลา กินเบ็ดเฮาอีกบ่ แล้วก็จะมีปลาชะโดกัดของเฮาอีกบ่มาถ่ารุ่นไปนำกันครับผมว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิได้น้อยได้หลายส่ำใดสิได้จักตัว ก็ใส่กันสอนมานี่จักคืนนะพี่น้องสามคืนสี่คืนสี่คืนห้าคืนสี่คืน แม่นบ่ล่ะ สี่คืนครับใส่สอนมานี่ ลองเบิ่ง ว่าสิเป็นแนวใด จังถ้าติดตามรับชมมันครับว่าจะได้หรือบ่ได้ จักมือบ่ไกลกับจื้อบ่ได้พี่น้องผมมันหลายมือหลาย ไปครับถ้าติดตามมันครับผม พี่น้องครับมาเบิ่งรุ่นหลังนี้ครับ มีอาการ มีอาการโดนลากครับพี่น้องผม มีอยู่บ่นี่คือบ่จริง เอามีครับมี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 ตัวครับมีตัว ตัวครับ มีตัวครับ ตัวครับหมดแห้งแท้ เออมีมีพี่น้องผม ได้แล้วครับได้แล้ว อืม อืมนี่ จังเศร้าดินพี่น้องผม เอามาสอนดินดีวะโล ครับ ทองใส่งามๆอยู่มือนี่ก็ได้ เพราะจะได้ตัวแรกครับแต้มแรกนี่มือนี่ เออ สวยงามครับ อ้าขาดโอ้ ขนาดซ้ายดีดได้ครับพี่น้อง ขาดขาดเลย นะครับรุ่นกันต่อไป หลังนี่เอียงอีกแล้วครับพี่น้องผมนี่ ครับ เห็นหอดโตครับบัดนี้ ตายครับหลังนี่ ขาดมาจากพี่น้องขันตายแนวนี่ ขาดมาจากอ้าวบ่ขาดครับ บ่ขาดครับ อ่าบ่ขาดครับ อ่ามื้อนี้บ่มี บ่ได้เห็นปลาชะโดกัด สวยงามครับ ทางนั้นพ่นโด โฟมโดนหลากเข้าปลาครับพี่น้องผมนี่เขา อันนี้ มาโดนเบิ่งว่าจะมีตัวบ่ครับนี่ จมริบเลยครับ โดนเบิ่งจะมีตัวบ่ หนักอยู่ครับ มีตัวอยู่บ่ มีตัวครับ นี่ เสร็จ หนึ่งแต้มครับ ปัดตองใส่สวยๆ อืมข้างหน้าก็มีอาการโดนลากครับ โดนลากเข้ามาอยู่ใต้ เท่าไต่แหนมันนี่ครับ นี่ครับ พี่น้องผม มีตัวบ่ หนักอยู่ครับแต่ว่ามันเห็น อ่ามีตัวครับ อ่าขั้นโดนหลากได้รุ่นโหลดครับ อืม ใส่พอดี แต่ว่าตัวนี้อยากอ่อนแน่อยู่ ถือจะโดนว่าจักถือจะส่วง เลือกในจังหน่อย หลังกระลากเขาปลาครับ ลากเขาเนี้ยนี่ เห็นไหมครับหลังนี่พี่น้องผม อ่าโดนครับโดนโดนโดนพี่น้อง โดนอยู่ครับ นี่ อืม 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 นี่ จักไว้เนี่ยนี่ แต่ว่าก็มีห้อยกัดพี่น้องผมพูดละ ห้อยเขากัดเอา เต็มเลย อืม คุณน้ำเบาไกลอีกครับ นี่โดนลากมาสิครับ มาโดนลงมาจะมีตัวบ่ โดนลากมาไกลอยู่ครับหลังนี่ นี่ครับเพิ่นลากมา อุ้ยปลาคอครับโอ้ยปลากิโลครับ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องผม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ขึ้นยังไงได้ครับมันของ เออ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  เออ นี่ ร้อยครับ ใส่เป้งครับตัวนี้พูดละ เพิ่นลากออกมาจากตำแหน่งเก่าไกลเลยพี่น้อง เอาไปปลดข้างบนครับปลาเนี่ย มันเอาออกยากมันปลดยากมันต้องใส่ไม้จิ้มเอาครับ ไปรุ่นอีกครั้งหนึ่งครับมันต่อเนื่องกันอยู่นี่พี่น้องผม ถือลากออกจากตำแหน่งไกลมาตำแหน่งเก่า มาไกลครับโอ้แดดส่องตา เบิ่งว่าสิมีโตบ่สิลงเรือโตบ่ นี่ครับเพิ่นลากมาพี่พี่น้องผม มาลุ้นเบิ่งว่าจะมีโตบ่ เป็นหนักๆอยู่ครับ เอาปลาตองครับปลาตอง นี่ ตองครับ นี่ครับ ตองครับตอง เออเออ ดิ้นเขาดิ้นเขา คนสิบ่ได้เลียทั้งพระทั้งโยมนี่ หน่วย หน่วย น่ะ รอยครับ หนึ่งแต้ม มารับชมหลังนี่ครับ ยิงยุบยุบยุบพี่น้องผมนี่ ยิงดุกดุกด้วย ดุนมึง โดนครับ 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 นี่ โดนครับโดนครับ โดนครับ ตอง สดๆเลยครับ อืม อาปากสิ นี่สวยๆครับ หลังนี่ก็เป็นหนักๆครับนี่ ป้อมจมๆเนี่ยเป็นหนักๆพี่น้องมามาลุ้นไปนำกันครับ อ่ะมีตัวครับมีตัว นี่ นี่ ตัวครับ อืม น้อมือนี่ตัวสดหลายอยู่ครับ ตัวเสย มาสิว่ามีหลังนั่นก็มีอาการพี่น้องผม มีอาการต่อเนื่องกันอยู่สองหลังอยู่ บอกกระยานคลิปเต็มบ่มีหยังดอกพี่น้องอ้อยานคลิปมันยาวพี่น้องผม แต่ว่า <coughs> จัดต่อให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่หลังตัวใดมันสิเป็นตาถือตัวเสียสิคือคือนะครับ แม่ว่าจมบ่จมซ้ำ เนี่ยไปวันไปจะจมบ่จมพี่น้องผม พุ่นอีกหลังตัวหนาครับพุ่นหลังไกลๆพุ่น หลังไกลๆโดนหลากเข้าป่าครับ หลังไกลๆโดนหลากเข้าป่าเดี๋ยวจังไปเบิ่ง ไปดูกันครับหลังนั่นหลังนี้ครับ หลังนี่โดน หลากมาหมดมาพี่ โดนเบิ่ง จะมีตัวอยู่บนหลังนี่ มีตัวครับ มีตัวครับพี่น้อง นี่ ใส่สวยๆอีกแล้วครับนี่ โอ้มันนี่ปลาสดครับ ปลาไม่ค่อยตาย ตั้งนี่ก็เป็นป้อมยุกหล่อครับพี่น้องผม ยกหล่อขึ้นมาขางหนึ่งพี่น้องผม มีตัวบ่มีตัวบ่ บ่มีครับโดนตัวหลังนี่ โดนโกหก หลังนี่มีอาการ มาหอดไกลๆจังมาติงพี่น้องผม นี่หลังนี่ ก็เลือกกับมุนดีครับเว้ย เลือกกับเวินไปเวินมาอยู่ ตุบๆเลยครับ โดนครับโดนโดน โดนครับโดน โดนครับโดน อืม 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 โอ้ย จับโหลดบ่ได้เด้พี่น้องปลาตองผู้ละความคมของเพิ่นแม่นเบิดเด้อครับจะมาเบาไกล เป็นย่านๆ เบาไกลบาดจับบาดบ่ บ่แม่นว่าเป็นหยังจังบ่ครบโหลดบ่แม่นเด้ครับพี่น้องปลาตองนี่เพิ่นมี ใบเลื่อยเพิ่นตัวครับ มันสิบาดมือพี่น้องผม ข้างหน้านี่พี่น้องผมเป็นจมๆอยู่นี่ นี่ครับป้อมนี่เป็นหนักๆอยู่ อุ่นน้ำเบาไก่ครับนี่ เป็นหนักๆอยู่ครับพี่น้องผม มีตัวบ่ มีตัวบ่ หนักอยู่ครับ อ่ามีตัวครับปคอแต่ว่าตายพี่น้องผมเซ็ตออกสอง กี่ไรแท้ ตายครับ เทเลย กินอยู่ นอกๆตัว เซ็ต ปลาช่อนครับ เป็นหนักๆป้อมข้างหน้ากระดิ่นครับ จมๆนี่พี่น้องผม เอียงได้เงียงไปข้างหนึ่งได้รุ่นอยู่ครับแต่ว่าจักสิมีตัวบ่นี่มี จักสิมีตัวบ่มีตัวแต่ว่าได้รุ่นครับ นี่ครับ โอ้หนักอยู่ครับพี่น้อง หนักอยู่เอามีตัวครับมีตัวมีตัว ตัวครับ ตัวครับมีตัว นี่ ตัวครับเรียบร้อย โอ้ย เช็ดโจรโอ้ย จับต้องจับแต่ทั้งหลังมันดิพี่น้องผม นี่ครับ เรียบร้อย โอ้มื้อนี้อากาศดีดีครับพี่น้องผมแดดแจกแต่เช้าเลย นกกระหาวครับนกเขาไปตะไปตอนกแท้บ่าวไก่คือบ่มีเวลาแท้น้อ หลายแนวเฮ็ดพี่น้องผมบ่าวไก่ก็ได้ แดดแจ่มใสดีแต่เช้านกกระหาวครับคันดีอยู่ เป็นตะตอนกครับมื้อนี้ หลังนี้เป็นเอียงๆหนักๆพี่น้องผม เป็นเอียงๆหนักๆอยู่ครับหลังนี้ เป็นจมๆ รุ่นมึงครับ มันมีหยัง ตัวอีกเด้อ ถ้าหลังๆก็เป็นหนักๆจมๆเสื้อขิงนี่มาอีกหลังหนึ่งครับพี่น้องเป็นเอียงคือกัน เป็นหนักๆอยู่นี่ครับนี่ หลังนี่ มึงไปเกาะซื่อๆว่าจัก ตัวปะ มีตัวปะอ้าวหลังนี้มีตัวครับ นี่หลังนี้มีตัวโอ้ใส่ใหญ่น้ำครับดูละ มีตัวครับ ถือตัวมาหลังหนึ่งล่ะ หลังในบ่ตัวครับ เป็นนักๆจมๆใส่เป่งๆครับ มือนี่ว่าได้เห็นสะโดกัดจักตัวพี่น้องสมสงสัยสิอิ่ม <laughs> บอกไกว่าอิ่มก็กินมานี่หลายมือล่ะ กินไม่แต่ คำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสงสัยสิอิ่ม คันเว้น คันเว้นไว้อีกประมาณสามมื้อ มาใส่ใหม่นี่คิดว่าขาดอีกพี่น้องผม บ่เหลือ คุณมีแต่ปลาบัวนะครับข้างหน้า ปลาบัวหลวง บ่าวไก่ก็มาเก็บบัวนี่แหละครับพี่น้องผม เก็บบัวพอได้ยำกินเล่น ครั้งนี้โดนปลาเสี่ยมครับ พี่น้องผม โดนปลาเสี่ยม ตัวน้อยๆนะครับ อากาศก็ดีแท้เป็นแต่อยากไปต่อนกแต่พี่น้องผมนี่ บ่าวไก่ผัดข้าวเวียก น้อยเวลาไปนั่งเฝ้าวันที่ ถ้าเสียนกพะเนียดไปใส่ถิ่มไว้โอ้ยแล้วหลายครับพี่น้อง เซ็ตแท้ๆหัวหลุดออกจากบ่าแน่นอน หลังนี่มุดตมอยู่นี่พี่น้อง มุดปลาแน่ ตัวน้องครับ หึ หึหึมีตัวครับมีตัว มีตัว ตัวครับมีตัว นี่ เนี่ยเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ยเออ อืม ย่านบ่ได้พี่น้อง <laughs> นี่ยังหายาก อืม ว้า ครับ ตองไส้งามๆอีกหลังหนึ่งข้างหน้านี่ครับมุดคือกัน หลุนน้ำเบาไกลครับ ยังอีกบ่หลายหลังกับเบิดพี่น้อง หลังนี่คือเหยียกโหลด หลังนี่คือเป็นเหยียกโหลด โอ้หลังนี่หลังนี่ก็โดนครับนี่ หลังนี่โดนครับพี่น้อง เอ้าหลังนี่โดนครับโดนซ้อนซ้อนกันสองหลังเลยพี่น้อง โดนซ้อนกันไหมครับ เออ นี่ เอาตัวนี้ก่อนครับเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องผมนี่ โดนซ้อนกันสองหลังครับมันลากมาหากัน ลากมาหากันสองหลังเดี๋ยวไปเบิ่งหลังกันครับ ได้รุ่นพร้อมกันเลยเพิ่นลากมาหากันจังใดบุญปลามาเป็นคู่ว่า ลอยมานำกันไกลๆกันว่าพอกับขมือบแก๊บบ่จักพี่น้อง ครับมาเบิ่งหลังนี่ กึบ กึบนี่ ต้องใส่สูตรนี้ นะจับง่ายครับบาทนี่ จับง่ายปานยัง โอ้ย ตกลงน้ำพี่น้องเนี่ย โอ้ จักตักได้ <laughs> เอ้ยตกลงน้ำฟังแต่ผลจอมโหลดปลาตัวนี้ ก็แค่นี้แต่มันไปบ่ไหวเขาต้องกองส่วน ตักกลับขึ้นได้ครับเอาใส่นี่ก่อนตัวใดมันเป็น บอกไอ้บ่ได้นี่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 ว่าเพิ่นนี่ บ้าเว้ยมันสิบ่ได้เด้พี่น้องแนวนี้ เต้นออกจาก เต้นออกจากเรือเสยครับ ใส่ถุงก่อนตัวมันเป็น อืม เต้นออกจากเรือดองบดบะ จังสิก็มีเอา มันสิบ่ได้เลียทั้งพระทั้งโยมหัวนะกันสิแนวนี้ ฮะสงบสติอารมณ์อยู่นี่ซะก่อน ยังอีกสองหลังครับพี่น้อง <laughs> เกือบบ่ได้รุ่นครับ เกือบบ่ได้ตัวหันตัวใหญ่ซ้ำ ดิ้นจอมใครในแต่ตักทัน ฮอตตัวบอลอนครับเนี่ยมื้อนี้ หลังสุดท้ายเป็นจังไดรุ่นเบิ่งพี่น้อง เป็นรุ่นบ่นี่ นักอ่อนต้นนักอ่อนต้นนักอ่อนต้น เกี่ยงเกียนทางเปื่อน มาพี่น้องครับสรุปได้ได้ เดี๋ยวบอกไก่สิเก็บปลาใส่ ใน ถุงครับ ครับผมพี่น้องสรุปแล้วว่ามือนี้ปลาสะดู ปลาสะดูบ่บ่กัดครับพี่น้องสงสัยสิอิ่มสงสัยสิอิ่มมาหลายมื้อกินมาติดต่อกันครับอิ่มสงสัยสิอิ่ม กินหลายหลายขาดครึ่งขาดกลางไป อิ่มบ่จัก นี่ นี่ปลาซอนครับ นี่รายได้มื้อนี้ มือได้มือบ่พี่น้องผม มื้อนี้บ่มีสะโดกินเลย ปลอดคักมื้อนี้ ห่างจากสะโด ตัว ตัวสินของเบาไก่มันนี่ลายมือลายอิ่มที่ นี่ครับได้ได้มือนี่ นะ โอ้คืออยู่ครับคืออยู่มือนี่มันอยู่ แล้วก็ปลากิโลตัวหนึ่งบ้านนี่ปลดออกพี่น้องผม นี่ครับ บ้านนี่ปลดออก มันปลดยากพี่น้องมันต้องใส่ มันต้องอ้าปากเพิ่นขึ้นแล้วก็ใส่ไม้งัดออกครับพี่น้อง เอาขาดซ้ำไม่บ่ได้ได้แนวนี่ บ่ได้ได้แนวนี่ เขียวคมครับพี่น้อง ดึงสองสามบาทเสื้อขาดเลยฮะเอ้า <laughs> เอาเขาคู่หนึ่งแล้วออกคู่หนึ่งเนี่ยได้วะ โอ้ยเว้ย ถุงผงแยงก็ขาด อืม ถุงผักแยงก็ขาด เอาเข้าหู้หนึ่งออกหู้หนึ่ง ได้ได้มื้อนี้ก็คืออยู่ครับพี่น้องผมไข่กว่าคู่มืออยู่ ไข่กว่ามือบ้านก่อน บ้านเมื่อก่อนมีตั้งแต่ปลาชะโดกัดครับพี่น้องผมขาดเครื่องขาดกลางมื้อนี้บ่มีปลากัดจักตัวเลย เพิ่นอิ่ม อิ่มติดต่อกันย่อยว่านี่เบิดอีก สองสาม มื้อกันมาใส่นี่มุ่นอีกคือเก่าพี่น้องผม ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่เอื้อยไส้ยิ่งสุขุสุคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะครับผมที่บ่ได้ทิมได้ปลาบ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะครับ พี่น้องเขามารับชมบ่าวไก่เป็นบุญเป็นคุณหลายๆครับพี่น้องผมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ สุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ลำลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมคลิปจะยาวเกินไปครับผม